สุดสัปดาห์นี้ระวังฝนตกหนักค่ะ โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานเสี่ยงน้ำท่วม
กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ 29 สิงหาคม ถึง 6 กันยายน ประเทศไทยยังมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยฝนอยู่ในเกณฑ์กระจายถึงเกือบทั่วไป จากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน บริเวณภาคเหนือและภาคอีสาน ประกอบกับร่องมรสุมค่ะ ที่จะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และภาคอีสาน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในทะเลจีนใต้ ซึ่งมีแนวโน้มทวีกำลังเป็นพายุหมุนเขตร้อนด้วยนะคะ ก็เลยส่งผลทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้น โดยเฉพาะช่วงวันที่ 31 สิงหาคม ถึง 3 กันยายน คลื่นลมทางภาคใต้จะมีกำลังแรง ยังต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่อง พื้นที่เสี่ยงภัยคือภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน แถวแถวจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร และนครพนม ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดค่ะ
สุดสัปดาห์นี้ระวังฝนตกหนักค่ะ โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานเสี่ยงน้ำท่วม